เบื่อการอยู่บ้านเฉยๆกันใช่ไหมคะ เรามาฟังเรื่องราวของคนที่น่าจะเบื่อหน่ายการอยู่บ้านเฉยๆมากกว่าพวกเราดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะกำลังเบื่อหนักมากนะคะ กับการที่จะต้องอยู่แต่บ้านไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะไรต่างๆ แต่บอกเลยค่ะว่านี่เป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่พวกเราจะสามารถช่วยชาติได้ด้วยการนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บ้านเฉยๆนะ เพราะว่าการอยู่บ้านเนี่ยสำคัญมากจริงๆค่ะ นอกจากมันจะป้องกันตัวเราเนี่ยไม่ให้ออกไปแล้วไปติดเชื้อมาจากที่ต่างๆแล้ว สมมุติว่าเราเป็นผู้ติดเชื้อรับเชื้อมาแล้วไม่รู้ตัวไม่มีอาการอะไรต่างๆนะคะ มันก็จะทำให้เราไม่แพร่เชื้อไปติดต่อกับคนอื่นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มาจากต่างถิ่นนะคะ เช่นบ้านอยู่ต่างจังหวัดอะไรต่างๆ ถ้าสมมติว่าเรามีเชื้ออยู่ในตัวเนี่ยแล้วเดินทางกลับบ้านไปบางที เราอาจจะมีโอกาสเอาเชื้อเนี่ยไปติดคนที่เรารักได้ค่ะ ดังนั้น ตอนนี้การอยู่บ้านการอยู่คนเดียวกันไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ช่วยเหลือประเทศของเราได้มากจริงๆนะคะ ซึ่งเอาจริงๆ message เนี่ยเป็น message ที่นอกเรื่องมากแต่วิวรู้สึกว่าเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมเนาะในฐานะที่น่าจะมีคนดูวิดีโอนี้มากพอสมควรก็รู้สึกว่าจำเป็นจะต้องพูดค่ะ เอาล่ะเรานอกเรื่องกันมามากพอแล้วนะคะ เรากลับมาที่เรื่องที่วันนี้วิวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องราวที่วิวจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยก็คือเรื่องราวของราพันเซลค่ะ เชื่อว่าพูดชื่อราพันเซลขึ้นมาน่าจะไม่มีใครไม่รู้จักนะ เพราะว่าเจ๊แกนี่เป็นเจ้าหญิงชื่อดังนะที่มีเอกลักษณ์มากจริงนอกจากนี้ก็มีการนำมาผลิตในสื่อใหม่ต่างๆ มากมายรวมถึงเรื่องแทงเกิลจากดิสนีย์ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรารู้กันไหมว่าเรื่องราวจริง ๆ ของเจ้าหญิงราพันเซลเนี่ยเขามีเรื่องราวเป็นมายังไง มีความเป็นมายังไงชีวิตเขาเป็นยังไง เขาจะแฟนตาซีสวยหรูบูได้เหมือนในดิสนีย์หรือเปล่า วันนี้นะคะวิวไปอ่านมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะสำหรับใครที่เบื่อๆอยู่บ้านก็มาฟังนิทานกันเพลินๆดีกว่านะคะ พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ พูดถึงเรื่องราพันเซลเนี่ยนะคะ หลายคนก็จะไปนึกถึงแต่เวอร์ชันดิสนีย์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนะคะ นิทานราพันเซลเนี่ยเป็นนิทานที่เก่าแก่มากๆในยุโรปค่ะ คือเวอร์ชันที่โด่งดังที่สุดนะก็คือเวอร์ชันที่วิวจะนำมาเล่าในวันนี้นี่แหละก็คือเวอร์ชันของพี่น้องกริมส์นะคะ ก็คือพี่น้องสองคนนะคะที่เขาเนี่ยรวบรวมนิทานต่างๆจากในยุโรปแล้วก็เอามาจดบันทึกเป็นภาษาของตัวเองค่ะ ดังนั้นเขาก็เลยโด่งดังในฐานะนิทานกริมส์นะแต่จริงๆแล้วนิทานราพันเซลเนี่ยมีกระจัดกระจายอยู่ในยุโรปมานานพอสมควรแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ หลายคนบอกว่าเรื่องราพันเซลเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์เขียนมาจากเรื่องราวของนักบุญบาบาร่าอะไรต่างๆนะคะวิวไม่ได้เล่าแค่เรื่องเจ้าหญิงราพันเซลนะคะแต่จริงๆแล้วมีเจ้าหญิงอีกหลายองค์เลยนะคะที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ก็วิวเล่าไว้แล้วตรงนี้เลยสามารถกดไปดูได้ค่ะเอาละเราเกริ่นมามากพอแล้วเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องราวของราพันเซลเนี่ยนะคะ เริ่มต้นขึ้นที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งค่ะ ในหมู่บ้านนี้นะคะ มีสามีภรรยาอยู่คนนึงเนี่ยอาศัยอยู่ ซึ่งในบ้านหลังนี้นะคะเขามีหน้าต่างเล็กๆอยู่หน้าต่างนึงค่ะ ซึ่งบังเอิญว่าบ้านหลังนี้อยู่ติดกับบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ แต่บ้านที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ใช่บ้านธรรมดาค่ะ มันเป็นบ้านของแม่มดนะคะ แล้วก็เป็นแม่มดที่เชี่ยวชาญด้านการปลูกสมุนไพรปลูกพืชผักอะไรต่างๆ ค่ะ บังเอิญว่าในบ้านของตัวเอกของเราเนี่ยนะ หน้าต่างเล็กๆหน้าต่างนั้น หันตรงไปที่สวนของแม่มดพอดีค่ะ และในสวนเนี่ยแม่มดก็ปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ ไว้มากมาย วันหนึ่งนะคะภรรยาเนี่ยก็นั่งมองไปนอกหน้าต่างค่ะมองไปมองมาตอนที่เขากำลังท้องอยู่ด้วยนะมองไปมองมาก็ไปเห็นกับแปลงผักแปลงหนึ่งของแม่มดค่ะเป็นแปลงของหัวผักกาดนะคะซึ่งมันดูน่ากินมากภรรยาก็นั่งมองแล้วก็แบบ ทำไมมันน่ากินขนาดนี้ น่ากินนะคะภรรยาเนี่ยก็พยายามหักห้ามใจค่ะเพราะว่าทุกคนในหมู่บ้านรู้นะคะว่านางแม่มดคนเนี่ยเป็นแม่มดที่ใจร้ายถ้าสมมติไปขโมยอะไรออกมาเนี่ยอาจจะได้รับการลงโทษต่างๆใครจะไปอยากยุ่งกับแม่มดถูกต้องไหมคะดังนั้นค่ะภรรยาก็ได้แต่หักห้ามใจนะคะอดทนไปทุกวันก็ไปมองที่หน้าต่างแล้วก็อยากกินอยากกินอยากกินเคยอยากกินอะไรมากๆแต่ไม่ได้กินไหมมันก็จะแบบทำไมฉันไม่ได้กินทำไมนะคะประกอบกับว่าภรรยาคนนี้กำลังตั้งท้องอยู่ด้วยความอยากกินไม่เท่าไหร่ความแพ้ท้องหนักเข้าไปอีกค่ะดังนั้นนะคะในทุกๆวันเนี่ยภรรยาคนนี้ก็จะซีดเซียวลงซีดเซียวลงซีดเซียวลงเรียกได้ว่าดูแบบเหมือนจะตายแหล่ไม่ตายแหล่สามีก็เลยถามค่ะประมาณว่าเธอเป็นอะไรอ่ะมีอะไรให้ฉันช่วยเธอได้ไหมเธออยากกินอะไรเธออยากทำอะไรบอกฉันนะฉันจะช่วยเธอเองเพราะว่าฉันรู้ว่าเธอตั้งท้องอยู่ประมาณนี้นะคะภรรยาก็บอกสามีไปว่าคุณสามีคือฉันอะทนไม่ได้แล้วฉันมองไปนอกหน้าต่างทุกวันฉันมองไปที่แปลงผักของแม่มดฉันอยากกินไอหัวผักกาดที่มันอยู่ในแปลงผักแปลงนั้นมากๆเลยฉันทนไม่ได้แล้วนะฝั่งสามีก็แบบอุ๊ยเธอจะไปกินได้ยังไงเธอไม่รู้หรอว่าแม่มดนั่นน่ากลัวจะตายเกิดไปกินแล้วโดนแบบสาปโดนอะไรทำยังไงฝั่งภรรยานะคะก็แบบเธอแต่ถ้าฉันไม่ได้กินนะฉันต้องตายแน่ๆเลยฉันทนไม่ได้ฉันอยากกินมากเลยนะคะสุดท้ายนะคะสามีไม่รู้ว่าจะทำยังไงค่ะกลัวภรรยาตายก็เลยได้แต่ตามใจภรรยานะคะเขาก็เลยออกไปที่หลังบ้านค่ะแล้วก็แอบปีนข้ามกำแพงไปนะคะปีนข้ามกำแพงไปก็ไปเก็บหัวผักกาดมาได้1หัวด้วยกันค่ะเอากลับมาบ้านภรรยาก็จัดการหั่นหั่นหั่นเอามาทำเป็นสลัดนะคะแล้วก็กินเข้าไปอย่างมีความสุขปรากฏว่าภรรยาเนี่ยชอบรสชาติของหัวผักกาดนั้นมากแบบโอ้ฉันกินแล้วฉันมีความสุขมากฉันรู้สึกมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยถ้าฉันไม่ได้กินอีกฉันตายแน่อ้าวไม่รู้จักพอซะอย่างนั้นนะรอดมาได้รอบนึงแล้วไม่เข็ดนะคะก็เลยหันไปบอกสามีค่ะประมาณว่าสามีขาช่วยกรุณาไปเอาผักกาดนี้มาให้ฉันเพิ่มได้ไหมเอาเยอะกว่าเมื่อวานอีกฉันทนไม่ได้ฉันอยากกินสุดท้ายนะคะสามีก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะก็เลยต้องปีนข้ามกำแพงไปอีกรอบนะคะเพื่อที่จะไปเก็บหัวผักกาดมาค่ะแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือคราวนี้พอสามีปีนลงไปปึ้งไม่ได้เจอกับแปลงผักเปล่าค่ะมีแม่มดยืนเท้าสะเอวอยู่ประมาณว่าเฮ้ยต้องการอะไรบุกเข้ามาขโมยของฉันเหรอฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สาปให้เลยนะปรากฏว่าสามีนะคะตกใจมากค่ะสามีแบบช่วยด้วยครับขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับอย่าสาปผมเลยนะผมทำลงไปด้วยความจำเป็นจริงๆคือภรรยาผมตอนนี้ท้องแล้วก็รู้สึกว่าแพ้ท้องหนักมากคือถ้าเขาไม่ได้กินหัวผักกาดจากแปลงผักของคุณเนี่ยนะเขาจะต้องตายได้โปรดเถอะนะไว้ชีวิตผมเถอะแม่มดนะคะที่กำลังโกรธสุดขีดได้ยินอย่างนั้นก็แบบ ก็ถ้าอยากกินขนาดนั้นก็ได้นะแต่มีเงื่อนไขหนึ่งจะยอมรับได้ไหมล่ะฝั่งสามีนะคะก็บอกว่าได้เลยครับถ้าให้หัวผักกาดให้ภรรยาผมกินแล้วปล่อยผมไปนะผมจะยอมทุกอย่างเลยสัญญาไปซะอย่างนั้นนะคะแม่มดก็เลยบอกว่าได้อะเก็บหัวผักกาดไปให้พอเลยอยากได้เท่าไหร่เอาไปหมดแปลงเลยก็ได้แต่เงื่อนไขก็คือลูกที่มันอยู่ในท้องภรรยาเนี่ยพอคลอดออกมามันจะต้องเป็นของฉันแล้วฉันจะนำไปเลี้ยงเป็นลูกของฉันเองฝั่งสามีนะคะก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะก็เลยเก็บหัวผักกาดมากมายนะคะแล้วก็เอาไปให้ภรรยากินค่ะภรรยาก็ไปทำอาหารนะคะแล้วก็กินกินกินเข้าไปจนกระทั่งในที่สุดนะคะวันเวลาผ่านไปค่ะภรรยาเนี่ยก็คลอดลูกออกมาเป็นเด็กคนนึงน่ารักมากนะคะและแล้วนะคะสัญญาก็ต้องเป็นไปตามสัญญาค่ะ
สัญญาต้องเป็นสัญญา
นั่นไงกะและคนตัดต่อชอบเล่นมุกเพลงนะคะดังนั้นข้ามมันไปข้ามมันไปกลับเข้าเรื่องของเราต่อค่ะสัญญาเนี่ยต้องเป็นสัญญานะคะดังนั้นในที่สุดแม่มดก็เลยมารับตัวเด็กคนนี้ไปค่ะแล้วก็ตั้งชื่อให้เด็กคนนี้นะคะซึ่งคลอดออกมาเป็นผู้หญิงเนี่ยว่าราพันเซลค่ะซึ่งก็แปลว่านางหัวผักกาดนะตามชื่อของสิ่งที่แม่เขากินเข้าไปแม่มดเนี่ยก็เลี้ยงเด็กคนนี้มาเรื่อยๆนะคะเลี้ยงอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์ค่ะเด็กคนนี้ก็เติบโตขึ้นทุกวันนะคะกลายเป็นเด็กที่สวยงามหน้าตาน่ารักสว่างสดใสเหมือนกับแสงอาทิตย์เลยประมาณนั้นค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในที่สุดเด็กคนนี้ก็เริ่มโตค่ะอายุได้ประมาณ 12-13 ไม่เกิน 14ประมาณนั้นนะคะแม่มดก็รู้สึกว่าโอ้ราพันเซลของฉันเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วฉันอยากปกป้องเธอจากคนทั้งโลกนะคือไม่อยากให้ราพันเซลเนี่ยไปเจอกับโลกภายนอกเลยนะคะโดยเฉพาะไอ้พวกผู้ชายแย่ๆเนี่ยฉันไม่อยากให้มายุ่งกับราพันเซลของฉันดังนั้นนะคะวันหนึ่งค่ะแม่มดก็เลยสร้างหอคอยหอคอยหนึ่งขึ้นมานะคะอยู่กลางป่าค่ะแล้วก็เป็นหอคอยที่สูงปรี๊ดเรียกได้ว่าสูงมากเลยนะคะและที่สำคัญมันไม่มีประตูทางขึ้นค่ะแม่มดก็เอาราพันเซลเนี่ยนะคะไปไว้ในหอคอยนั้นค่ะแล้วก็ให้ราพันเซลเนี่ยไว้ผมยาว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 ขึ้นทุกวันแล้วก็ถักเป็นเปียไว้นะคะทุกวันค่ะแม่มดก็จะไปเยี่ยมราพันเซลโดยการไปอยู่ข้างล่างนะแล้วก็ตะโกนบอกราพันเซลว่าราพันเซลราพันเซลปล่อยผมของเธอลงมาสิราพันเซลนะคะก็จะมีตะขออันนึงค่ะวางอยู่ก็เอาผมเนี่ยเกี่ยวกับตะขออันนั้นนะแล้วก็ปล่อยผมที่ยาวเนี่ยลงมาด้านล่างหอคอยค่ะแม่มดก็จะปีนขึ้นไปค่ะปีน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 ขึ้นไปเยี่ยมราพันเซลได้ซึ่งเอาจริงๆนะจากเรื่องนี้อยากรู้อย่างหนึ่งมากราพันเซลใช้แชมพูกับครีมนวดยี่ห้ออะไรคือมันแข็งแรงมากผมต้องไม่แตกปลายอะไรเลยนะนึกสภาพผมขาดหลุดร่วงง่ายนี่แม่มดปีนขึ้นไปอาจจะแบบว่าตกลงมาหลังหักได้นะคะทุกคนอย่างไรก็ตามนี่เป็นการนอกเรื่องอีกแล้วค่ะดังนั้นกลับเข้าเรื่องนะคะราพันเซลเนี่ยก็ทำอย่างนี้ทุกวันค่ะแม่มดก็มาเยี่ยมทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะเรื่องราวก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะเมื่อราพันเซลนั่งเบื่ออยู่ในหอคอยของตัวเองนะซึ่งตอนนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจอารมณ์ของราพันเซลดีก็เลยมีการร้องรำทำเพลงอะไรขึ้นก็ร้องเพลงนู่นนี่นั่นไปมานะคะปรากฏว่าจังหวะนั้นค่ะมีเจ้าชายคนนึงเนี่ยขี่ม้าผ่านมาแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงของราพันเซลเจ้าชายก็รู้สึกว่าแบบ นี่มันเสียงอะไรอะนี่มันเสียงที่ไพเราะที่สุดในชีวิตของฉันเลยแต่ฉันหาไม่เจอเอ๊ะอยู่ที่ไหนนะเจ้าชายนะคะก็กลับวังไปค่ะแล้วก็ไปนอนฝันถึงเสียงนี้หลายวันเลยนะคะเจ้าชายก็เลยกลับมาอีกรอบค่ะมาตามหาต้นตอของเสียง จนกระทั่งในที่สุดนะคะ เจ้าชายก็ตามเสียงเนี้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไป จนกระทั่งไปเจอหอคอยของราพันเซลค่ะ แต่เจ้าชายก็ยังหาวิธีขึ้นไปบนหอคอยไม่ได้นะคะ ก็ได้แต่นอนฝันหวานไปวันๆค่ะ จนในที่สุดวันหนึ่งเนี่ยเจ้าชายก็เห็นนะคะ ตอนที่แม่มดมาเยี่ยมราพันเซล แล้วก็รู้ว่าแม่มดเนี่ยใช้วิธีไหนในการขึ้นไปหาราพันเซลค่ะ เจ้าชายก็เลยรอจังหวะที่แม่มดเนี่ยกลับไปนะคะ แล้วเจ้าชายก็เลยสวมรอยเป็นแม่มดค่ะ ด้วยการตะโกนว่าราพันเซลราพันเซลปล่อยผมของเธอลงมาสิถามว่าราพันเซลได้ยินแบบนั้นราพันเซลปล่อยผมลงมาไหมราพันเซลผู้ไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับโลกภายนอกเลย ก็ปล่อยผมลงมานะคะ เจ้าชายก็ปีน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 ขึ้นไปหาราพันเซลค่ะ ปีนขึ้นไปถึงจังหวะแรกนี่ราพันเซลตกใจก่อนค่ะ ประมาณว่าอุตะท่านเป็นใครท่านไม่ใช่คุณแม่ของฉันนี่ ขึ้นมาตรงนี้ทำไม บุกเข้ามาทำไมน่ากลัวโลกภายนอกไม่เอาอย่ามายุ่งกับฉันแต่ว่าเจ้าชายนะคะ ก็อาศัยจังหวะนั้นเนี่ยพยายามพูดคุยดีๆกับราพันเซลค่ะ ประมาณว่าราพันเซลใจเย็นฉันมาดีฉันไม่ได้จะมาทำอะไรเธอนะ คือฉันฟังเธอร้องเพลงมาหลายวันแล้วฉันรู้สึกชอบเสียงของเธอมากเลย ฉันก็เลยอยากเป็นเพื่อนของเธอว่าแล้วนะคะ ทั้งคู่ก็มีการจีบกันไปจีบกันมาค่ะ สุดท้ายเจ้าชายก็ถามราพันเซลว่าราพันเซลฉันรักเธอมานานมากแล้วรักได้ยังไงก็ไม่รู้เพิ่งได้คุยกันนะแต่อย่างไรก็ตามเจ้าชายก็รักราพันเซลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าชายก็ถามว่าแต่งงานกับฉันไหม ซึ่งราพันเซลก็บอกว่าแต่งแต่งแต่งสิแต่ง ฉันอยากไปจากที่นี่จะตายอยู่แล้ว ฉันอยากไปอยู่ที่โลกภายนอก แต่ฉันไปไม่ได้ คือถ้าฉันลงไปแล้วจะปีนอะไรลงไปผมฉันก็อยู่ข้างบน คือเอาอย่างนี้ไหมเธอเดี๋ยวต้องมาหาฉันบ่อยๆนะ แล้วทุกครั้งที่มาหาฉันเนี่ย เอาผ้ามาด้วย เอาเศษผ้ามานะ เดี๋ยวฉันจะค่อยๆถัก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 ให้เป็นเชือกเนี่ยที่ฉันสามารถไต่ลงไปได้แล้วเราก็จะไต่ลงไปข้างล่างด้วยกันไงซึ่งจริงๆก็ไม่เข้าใจจะเอาเศษผ้ามาทำไมนะคะ ถ้าเอาเชือกมาเส้นเดียวก็จบแล้วนะ แต่ราพันเซลอาจจะอยู่ในโลกส่วนตัวมากเกินไปนิดนึงอาจจะไม่รู้จักเชือกนะคะ ดังนั้นช่างมันค่ะ เจ้าชายก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ กลางวันแม่มดก็มาหาราพันเซล กลางคืนเจ้าชายก็มาหา ปรากฏว่าเรื่องนี้ก็ดำเนินมาเรื่อยๆ โดยที่แม่มดเนี่ยจับไม่ได้เลยว่าลูกสาวตัวเองทำอะไรลงไปนะแต่ว่าวันหนึ่งนะคะราพันเซลก็ดันหลุดเรื่องเจ้าชายออกมาเองค่ะ คือวันหนึ่งเนี่ยแม่มดก็มาหาราพันเซลตามปกติ แล้วก็ปีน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 ผมของราพันเซลขึ้นมาตามปกตินะคะ พอปีนขึ้นมาถึงปรากฏว่าราพันเซลหลุดค่ะราพันเซลแบบคุณแม่ทำไมคุณแม่ตัวหนักขนาดนี้ คุณแม่รู้ไหมว่าหนูปวดแขนไปหมดแล้วกับการดึงผมตัวเองให้คุณแม่ปีนเนี่ยทำไมคุณแม่ไม่ตัวเบาเหมือนกับเจ้าชายของหนูเลย อันนั้นเนี่ยนะปีนขึ้นมาง่ายง่าย oops หลุดนะคะ หลุดเรื่องเจ้าชายไปค่ะทำให้แม่มดได้โกรธมากแม่มดแบบราพันเซลนางแรดฉันอุตส่าห์พาเธอมาหลบอยู่บนนี้ตั้งนาน เพื่อไม่ให้ใครได้มาเจอเธอ เธอยังอุตส่าห์ไปหาผู้ชายเข้ามาหาได้อีกเหรอเนี่ย ดังนั้นนะคะ แม่มดก็เลยจัดการกระชากหัวราพันเซลขึ้นมาค่ะ แล้วก็หยิบกรรไกรขึ้นมานะคะ แล้วก็จัดการตัดผมราพันเซลทิ้งค่ะฉุบประมาณว่าราพันเซลต่อจากนี้จะไม่มีผู้ชายคนไหนได้ปีนผมเธอขึ้นมาหาเธออีกแล้ว ว่าแล้วนะคะ แม่มดก็พาราพันเซลเนี่ยหายตัวแวบไปค่ะ แล้วก็พาไปปล่อยไว้ที่กลางทะเลทรายแห่งหนึ่งนะคะ ส่วนแม่มดเนี่ยยังไม่หายแค้นค่ะ ก็กลับมานะคะ กลับมาที่หอคอยนี้ แล้วก็มานั่งรออยู่ในความมืดประมาณว่า นางเจ้าชายกล้ามายุ่งกับลูกสาวสุดหวงของฉันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องโดนนะคะ ปรากฏว่าคืนนั้นค่ะเจ้าชายก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะคะ ก็มาเหมือนปกติค่ะ แล้วก็ตะโกนไปว่าราพันเซลราพันเซลปล่อยผมของเธอลงมาสิ ซึ่งแม่มดเนี่ยนะคะ ก็เอาผมของราพันเซลเนี่ยผูกกับตะขอไว้ค่ะ แล้วก็ปล่อยลงไปให้เจ้าชายปีนนะคะ เจ้าชายก็ปีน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 ขึ้นมาค่ะ ปรากฏว่าปีนขึ้นมาปุ๊บเจ้าชายตกใจนะคะ เจ้าชายแบบอุตะนี่ไม่ใช่ราพันเซลของฉันนี่เธอเป็นใคร เธอเป็นแม่มดเหรออุยตายแล้ว ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะจับได้ oopsie daisy นะคะ ฝั่งแม่มดเนี่ยนะคะก็พยายามจะทำร้ายเจ้าชายค่ะ ประมาณว่านางเจ้าชายกล้าดียังไงมายุ่งกับลูกของฉัน ต่อไปนี้แกจะไม่มีวันได้เจอกันอีก เพราะฉันพาราพันเซลไปซ่อนแล้ว ส่วนแกเนี่ยฉันจะขอทำร้ายแกถึงที่สุด ซึ่งเจ้าชายได้เหนือนะคะ ก็ตกใจค่ะ ก็เลยพยายามหนีนะคะ เจ้าชายเนี่ยพยายามหนีด้วยการกระโดดลงมาจากหอคอยค่ะ ซึ่งถามว่าเจ้าชายหนีลงมาได้ไหมนะคะ กระโดดลงจากหอคอยก็สามารถเอาชีวิตรอดได้ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เจ้าชายเสียไประหว่างที่กระโดดลงมาเนี่ยก็คือตาของเจ้าชายนะคะ บาดเจ็บเจ้าชายก็เลยกลายเป็นคนตาบอดตั้งแต่นั้นมาค่ะ ซึ่งเอาจริงแปลกปะกระโดดลงจากหอคอยซึ่งสูงมากๆ จริงๆ เจ้าชายควรจะแบบหลังหักกระดูกสันหลังพิการ หรือว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอะไรก็ว่ากันไปนะน่าจะบาดเจ็บทำนองนั้นมากกว่า อาจจะอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรต่างๆ แต่ไม่น่าจะตาบอดนะ อย่างไรก็ตามนี่คือนิทานค่ะทุกคนดังนั้นกลับมานะคะ เจ้าชายที่ตาบอดแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไม่กล้ากลับเมืองตัวเองค่ะ ดังนั้นตั้งแต่วันนั้นไปเนี่ยเจ้าชายก็เลยกลายเป็นคนเร่ร่อนนะคะ เดินทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ เจ้าชายก็เร่ร่อนไปเรื่อยๆค่ะ ไปถึงทะเลทรายแห่งหนึ่งค่ะ และที่นั่นเองเจ้าชายก็ได้ยินเสียงเพลงที่คุ้นเคยนะคะ ประมาณว่า เอ๊ะ ฉันจำเสียงเสียงนั้นได้ นี่มันเสียงที่ฉันคุ้นเคยนี่ นี่มันเสียงมาจากไหนนะ นี่คือเสียงราพันเซลของฉัน เจ้าชายนะคะก็เลยพุ่งตรงไปที่เสียงนั้นค่ะ บังเอิญว่าเสียงนั้นคือเสียงของราพันเซลจริงๆนะคะ เป็นเสียงของราพันเซลที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายค่ะ แล้วก็เพิ่งจะคลอดลูกแฝดชายหญิงขึ้นมา2คนนะคะ ราพันเซลเนี่ยนะคะ เห็นเจ้าชายเนี่ยเดินมาราพันเซลก็จำได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ทั้งคู่ก็เลยได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้ง และตอนที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยราพันเซลก็โผล่เข้าไปกอดเจ้าชายนะคะแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ค่ะ บังเอิญว่านี่เป็น fairy tale นะคะทุกคนไม่มีความจริงอะไรอยู่ในเรื่องนี้เลย ดังนั้น น้ำตาของราพันเซลที่ร้องไห้ออกมาเนี่ยก็เลยหยดลงไปเข้าไปที่ในตาของเจ้าชายนะคะทำให้ตาที่มืดบอดของเจ้าชายเนี่ยกลับมามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่งและในที่สุดค่ะเจ้าชายก็เลยตัดสินใจพาราพันเซลแล้วก็ลูกทั้งสองนะคะ กลับไปที่อาณาจักรของตัวเองค่ะ และในที่สุดทุกคนก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นมาค่ะ เป็นไงบ้างคะเรื่องราวของราพันเซล จริงๆแล้วช่วงนี้นะคะฟิวเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากฟังเรื่องชิลๆดังนั้นฟิวจะพยายามเอานิทานเก่าๆที่เราเคยเล่าเมื่อนานแสนนานมาแล้วเนี่ยมาเล่าใหม่ให้ทุกคนได้ฟังค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องแบบนี้ หรือว่าอยากฟังเรื่องอะไรเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะ ส่วนถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะทุกคนฟังเรื่องราพันเซลไปจริงๆ หลายคนที่ติดตามกันมานานมากๆ น่าจะรู้นะคะว่าวิวเคยเล่าเรื่องราพันเซลมาแล้วรอบนึง เมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้ว และสภาพของวิวตอนนั้นเป็นแบบนี้
วันนี้ก็มาเล่าเรื่องอีกแล้ว แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้มาเล่าวรรณคดีไทย แต่มาเล่านิทานกริมส์ตามคำเรียกร้องนะคะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ดูภาพแล้วแบบนี่คนเรามาไกลได้ขนาดนี้เลยจริงๆโหลนะ ก็ให้มันเป็นอดีตไปเถอะค่ะ ดังนั้นพอกลับมาดูหน้าปัจจุบันแบบนี้ดีกว่านะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้จะเอาวิดีโอเก่าๆเนี่ยกลับมาทำใหม่ทุกคนได้ฟังกันแล้วกันค่ะ ใครอยากฟังเรื่องอะไรพิเศษอย่าลืมคอมเมนต์มานะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ